ผู้ใดเอาแต่ใจเจ้าของ แต่บางคนไหนเอาตัวอย่างชายหนึ่งหญิงหนึ่งเอาแต่ใจเจ้าของจุดจบบ่สวยทั้งสองคนเลยประเภทเอาแต่ใจเจ้าของประเภทแต่ใส่อารมณ์บ่สนใจผู้อื่นบ่สนใจเหตุและผล เอาได้บ่คนไหนเอาชายหนึ่งก็เอา ผู้ใด เอาว่าตามผู้ที่เอาแต่ใจตนเอง
ผู้ที่เอาแต่ใจตนเอง
ได้แก่
ได้แก่
พระกาโกลิกะ
พระกาโกลิกะ
ถ้าเป็นหญิง
ถ้าเป็นหญิง
ก็ได้แก่
ก็ได้แก่
คนสวยใจดำ
คนสวยใจดำ
แห่งเมืองโกสัมพี
แห่งเมืองโกสัมพี
ได้แก่นาง
ได้แก่นาง
มาคันลิยา
มาคันลิยา
จบบทสวยทั้งคู่เลย มีแต่ผู้ปากดีๆเก่งๆทั้งนั้นเลยว่าเจ้าของเนี่ยคักหลายเก่งหลาย บ่ฟัง ความผู้ใดอย่าว่าแต่บุคคลธรรมดา ขนาดพระพุทธเจ้าก็ยังบ่ฟังความ วางเด้ คนไหน วางเด้อ่างขนาดพระศาสดายังบ่ฟังความแต่ว่าเราจิต เรายากบ่งาน
บ่ยาก
ยากประเภทไปได้ถือว่าสุดๆบ่
สุดๆ
เออถ้าสมมุตินี่เจ้าเอื้อนว่าจังได ว่าตามเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
เบิดคำสิเว้า
เบิดคำสิเว้า
โตเข้าใจบ้างไหนเอาหญิงหรือชายก่อนคนไหน อามเอาไปเลยก่อน
ชายก่อนก็ได้ครับ
เอาชายก่อนเล่าบทคำ ภาษาสดาบ่ฟังข้อเนี่ยโตเข้าใจว่าจังไดล่ะกดใน เอา จับสาระสำคัญว่าสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆอยู่เขาบอกว่า main idea หรือ keyword keyword ได้บ่คุณนะ บอกให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆได้บ่
บ่ได้ครับผม
บ่ได้ถ้ากดในบ่ได้จังได๋เน้นอ่านจะได้เรียกว่าได้จะบ่ลูก
บ่ได้ครับ
อาว่าตามพระกาโกลิกะ
พระกาโกลิกะ
มีทิฏฐิมานะสูง
มีทิฏฐิมานะสูง
ใครเตือนก็ไม่ฟัง
ใครเตือนก็ไม่ฟัง
ตั้งแต่สารีบุตร
ตั้งแต่สารีบุตร
โมคคัลลานะ
โมคคัลลานะ
แกน้อยใจ
แกน้อยใจ
โจมตี
โจมตี
พระสารีบุตร
พระสารีบุตร
ว่า
ว่า
บอกให้โยม
บอกให้โยม
มาแต่ถวาย
มาแต่ถวาย
ตนเอง
ตนเอง
ไม่ถวาย
ไม่ถวาย
เราผู้เป็นสมภารเจ้าวาดเลย
เราผู้เป็นสมภารเจ้าวาดเลย
พระสารีบุตรแก้ตอบว่า
พระสารีบุตรแก้ตอบว่า
เรื่องถวายของ
เรื่องถวายของ
เป็นเรื่องของโยม
เป็นเรื่องของโยม
เอ่อพระสารีบุตรวางสันก็เราก็บ่ฟังอาละวาดตะพึดตะพือ บ่ฟังเราสิฟ้องคนใดบ่นี่ลูกคนใดอาม มาฟ้องศาลใดศาลไทยหรือศาลเป่าปุนจิน ว่าในอามศาลในโลก อ่ะ มาฟ้องบ่ได้คุณนะ
พระศาสดา
เออ ขณะนั้นพระศาสดาประทับอยู่วัดใดละอาแม่นวัดหลวงพ่อดำเนี่ยแม่นบ่
บ่แม่นครับ
ห่วยวัดใดซั่น <laughs> มาตามขณะนั้น
ขณะนั้น
พระศาสดา
พระศาสดา
ประทับอยู่ที่วัด
ประทับอยู่ที่วัด
เชตวันมหาวิหาร
เชตวันมหาวิหาร
อ่าเราก็มั่นใจแล้วว่าเราถูกสุดๆเลยแต่คนเอาแต่ใจเจ้าของมันสิเป็นจังซั่นบ่
เป็นสั้นครับ
บ่ฟังความผู้อื่นสิเป็นจังซั่นบ่
เป็นสั้นครับ
เอ่ออันใดอันใดว่าเจ้าของนี่ดีเลิศประเสริฐศรีถูกเจ้าของอยู่ผู้เดียวผู้อื่นนี่ผิดเบิด ผู้อื่นนี่ชั่วเบิด อันนั้นเราเป็นพระเนี่ย แต่ว่าคนแบบนี้สิมีบ่ลงเนี่ย
มีครับผม
คือฮู้คือฮู้เห็นมาแล้วบ่คุณนาย
เคยเห็นมาแล้ว
เคยเห็นมาแล้วเจ้าของนี่ ดีทุกอย่าง ผู้อื่นนี่ชั่วเป็นจั่งซั้นบ่
ครับผม
แต่แบบนี้แต่ว่ามันคบได้บ่
คบบ่ได้
คบบ่ได้แหละมันเอาแต่ใจเจ้าของ มาฟ้องพระศาสดาเลยนี่เนี่ยฟ้องพระศาสดา หาว่าสารีบุตรโมคคัลลานะบ่เป็นธรรมบ่ถูกต้อง บอกแต่ญาติโยมมาถวายเจ้าของ บ่มาถวายสมภารเจ้าวาดเลยตัวพระอรหันต์สิมาสนใจเรื่อง ถวายของหรือบ่ถวายพระคุณนาย
บ่ครับผม
อ่าเพิ่นสนใจบ่
เพิ่นบ่สนใจครับ
เออบ่สนใจอย่าว่าแต่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะหลวงปู่มั่นมันก็เคยให้โยมมาแล้วจะฮู้ว่าเพิ่นให้อยู่ อยู่ไส
บ่ทราบครับ
อยากฮู้บ่ครับ
อยากรู้
อ่าข้อความนี้
ข้อความนี้
ปรากฏอยู่ที่บ้านผือ
ปรากฏอยู่ที่บ้านผือ
มันจะเพิ่นให้ช่วงใด <laughs> ว่าตามให้กรณี
ให้กรณี
โยมไปถวายของ
โยมไปถวายของ
บ่เป็นเวลาเวลา
บ่เป็นเวล่ำเวลา
โอ้ต้องรู้ซะก่อนว่า พระที่เฮาสิไปหาเนี่ยเพิ่น เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่สำคัญบ่ตัวว่า
สำคัญ
ถ้าเพิ่นกำลังปฏิบัติธรรมย่างจงกรมนั่งสมาธิ นั่นอยู่เนี่ย เพิ่นสิให้บ่งานเนี่ย
ให้ครับ
เออเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าผู้ใดอยากมาให้มาแต่ช่วงเฮาฉันข้าว นะมาถวายได้ถ้าข้าตารับของอยู่ สิมีเวลาปฏิบัติธรรมบ่
บ่ครับ
บ่มีแล้วแล้วมีผู้ใดล่ะเป็นตัวอย่างบ่มีเวลาปฏิบัติธรรมตั้งแต่เราบวชมาคนมาหาหลายหลายเด้อเด้อ เป็นภิกษุณี อ้าว ได้บ่คุณนาย ถ้าคุณนายบ่ได้ก็จะถามได้ว่าเนี่ยอามสิได้แม่นบ่คุณนาย
ครับผม
ได้บ่
บ่ได้ครับ
ถ้านั้นอามได้ยกให้เป็นมหาอามเนาะคุณนายเนาะ
ครับผม
ว้าวแต่เป็นมหาอามแล้วบัดนี้ <laughs> ได้บ่ดอก
อะไรครับ
เป็นภิกษุณีว่าตามได้แก่
ได้แก่
นาง
นาง
ธรรมทินนาเถรี
ธรรมทินนาเถรี
เมื่อได้บวชแล้ว
เมื่อได้บวชแล้ว
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
เป็นคนที่มีบุญ
เป็นคนที่มีบุญ
มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียง
ตั้งแต่บวชเป็นภิกษุณีมา
ตั้งแต่บวชเป็นภิกษุณีมา
คนก็เอาของมาถวาย
คนก็เอาของมาถวาย
อยู่ตลอดเวลา
อยู่ตลอดเวลา
เออเช่นว่านั่งสิแฮปปี้ยังจะพอใจบ่
พอใจแล้ว
พอใจพอใจว่าคุณนาย
พอใจครับ
พอใจแต่ว่าถ้าเป็นคนติดอยู่ในลาภสักการะก็สิยิ้มแย้มแจ่มใสยินดียินดี แต่ว่านางตรงกันข้ามได้หรอลูกนางอยากบวชเนี่ยเพื่อต้องการหยังต้องการของหรือต้องการบรรลุมรรคผลพระนิพพาน
ต้องการของ
ว่างสันบ่ <laughs> มาตามนาง
นาง
ธรรมทินนาเถรี
ธรรมทินนาเถรี
บวชเพื่อต้องการ
บวชเพื่อต้องการ
ละจากกิเลส
ละจากกิเลส
บรรลุธรรม
บรรลุธรรม
เออนางบ่ยินดีเลยนางบ่ยินดีเลยเห็นบ่ขนาดยังบ่ได้เป็นพระอรหันต์นะนางบ่ยินดีตรงกันข้ามกับผู้ที่บวชแล้วมาว่าให้พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะบ่งานเนี่ย
กันค่ะ
เอออันนั้นไปให้โยมยังบ่พอยังมาให้พระอีกเป็นแต่นายบ่ได้คุณนะ
ครับผม
แม่นบ่อาบ
ครับผม
เออนางบ่อยากได้นางบ่มีเวลาปฏิบัติธรรมทางสั่นก็เลยลาคณะสงฆ์เข้าป่าแนบเลยดีบ่ล่ะอาม
ดี
ดีบ่ล่ะคุณนาย
ดีครับผม
คณะสงฆ์ที่ไปปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เป็นคณะได้ตั้งแต่สองรูปสามรูปห้ารูปเก้ารูปสิบรูปสามสิบรูปหกสิบรูปห้าร้อยรูปก็ยังมีหลายบ่ตัวว่า
หลาย
แต่ว่านางนี่เป็นผู้หญิงที่ส่วนหมู่ภิกษุณีไปนำบ่
บ่ครับ
เป็นหยังบ่ไปเป็นหญิงบ่ย้านว่าอันไหนคุณนายเอาหมู่ไปนำบ่
เอาไปนำอยู่บ่ครับผม
น่าจะเอาไปนำเนาะ
ครับ
เออถามได้เช่นเป็นหยังนางบ่เอาไปบ่ย้านผีหลอกว่าตัวย้านผีหลอกบ่ตัว
อย่างนี้ยังไงล่ะ
ย้านอยู่จักหน่อยบ่จักหน่อยแหละแต่เห็นสิแล่นก่อนคุณนายละงานเนี่ย
แน่ก่อน
เออ วางซั่นบ่ ปรากฏว่านางบ่ส่วนก็ยังโตว่าเลย เพราะนางมาจากตระกูลเศรษฐีมีเงินมีของทุกอย่างอยู่แล้ว เข้าป่าปฏิบัติธรรมหามุมสงบหามุมสงบ บ่พูดบ่คุยกับผู้ใด ใช้เวลาบ่โดนเจ็ดวัน วันที่แปดกลับมาเลย เข้าท่าบ่งานเนี่ย
ท่าครับ
เข้าท่าบ่คุณนาย
ท่าอยู่ครับ
นางกลับมาเนี่ยแสดงว่าเป็นผลบวกหรือเป็นผลลบ คนสิว่านางจังไดดีหรือบ่ดี
บ่ดีบ่ครับ
เป็นหยังว่าบ่ดี เป็นหยังว่าบ่ดีสิบ่ให้กลับมา มาบ้านมาเฮือนนางในว่าเป็นหยังว่าบ่ดีเอาละว่าเด้อดอก เขาสิว่าจั่งใด ฮะ บ่สารนี้ลาภสักการะเป็นหยังว่าบ่ดี ว่าจั่งใดอามคนนะ คนส่วนมากว่าตามคนส่วนมาก
คนส่วนมาก
ทั้งภิกษุ
ทั้งภิกษุ
ภิกษุณี
ภิกษุณี
อุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกา
ที่ยังไม่ได้ถึงธรรม
ที่ยังไม่ได้ถึงธรรม
จำนวนมาก
จำนวนมาก
ตำหนินาง
ตำหนินาง
สงสัยอยู่ป่าผู้เดียวบ่ได้
สงสัยอยู่ป่าผู้เดียวบ่ได้
สงสัยอยากได้ลาภสักการะ
สงสัยอยากได้ลาภสักการะ
มีแต่คนไปหา
มีแต่คนไปหา
ไปอยู่ป่าแล้วคงสิลำบากเนาะ
ไปอยู่ป่าแล้วคงสิลำบากเนาะ
โอ้ตัวว่านานาจิตตังการนินทานี่เป็นเรื่องธรรมดาบ่
เรื่องธรรมดา
อ่า เขาสินินทาซ้ำกันบ่ตัวว่า
บ่ซ้ำกัน
บ่ซ้ำกันแล้วเขาก็สิว่าจังซั่นว่าจังซี่นั่นแหละผู้ใดรับบ่ได้ล่ะลูกผู้ใดรับบ่ได้ทราบบ่ผู้เดือดร้อนใจนำขึ้นจังบ่คือผู้ใดได้บ่คุณนายว่าตามบุคคลที่
บุคคลที่
รับไม่ได้
รับไม่ได้
ที่นางถูกตำหนิ
ที่นางถูกตำหนิ
ได้แก่
ได้แก่
ท่านวิสาขา
ท่านวิสาขา
ซึ่งเคยเป็นอดีตสามีของนาง
ซึ่งเคยเป็นอดีตสามีของนาง
แม้นได้บรรลุแล้ว
แม้นได้บรรลุแล้ว
ซึ่งพระอนาคามี
ซึ่งพระอนาคามี
โอ้สูงส่งบ่งานเนี่ย
สูงส่งครับ
แต่มันยังบ่ตัดขาดจากกิเลสเด้เป็นห่วงว่าเขานี่โจมตีอดีตภรรยาผู้เป็นภิกษุณีเป็นแต่เราเป็นห่วงบ่
เป็นห่วงอยู่ครับ
เออเราก็เลยมาพูดมาคุยนำเป็นจังไดมาพูดมาคุยสนทนาธรรมนำมีทั้งภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาภิกษุจะนั่งฟังนำบ่
นั่งฟังนำครับผม
อ่าในฐานะที่เคยเป็นท่านวิสาขาจังบ่คือผู้ใดครับคุณนายทราบบ่ลูกท่านวิสาขากับนางวิสาขาเนี่ยคนเดียวกันหรือคนละคน
คนละคนครับ
เออท่านวิสาขาที่พระอาจารย์กำลังว่าอยู่เนี่ยแล้วก็เรื่องเนี่ยอยู่เมืองใด อ่าไหนคุณนายฮะคุณนายบ่ได้จังนั้นอันอามสิได้แม่นแต่บ่ได้บ่อามแม่นเมืองหนองคายอันบ่
บ่แม่น
ว้ายแม่นเด้อ <laughs> เอาว่าตามเรื่องท่านวิสาขะ
เรื่องท่านวิสาขะ
กับอดีตภรรยา
กับอดีตภรรยา
ธรรมทินนาเถรี
ธรรมทินนาเถรี
ปรากฏอยู่ใน
ปรากฏอยู่ใน
เมือง
เมือง
ราชคฤห์
ราชคฤห์
เออจำไว้อามเขียนไว้เขียนไว้คุณนายเขียนไว้ว่าอยู่ในเมืองราชคฤห์ราชคฤห์โอ้อันนี้พระอาจารย์เล่าเครื่องนึงเนี่ยเล่าขามไปเราเริ่มต้นเด้แล้วเริ่มต้นจิบ่ไปใส่มาใส่นคุณนายเนาะ
ครับผม
เราเฉพาะตอนหยังฮะตอนที่เราบ่สนใจเรื่องลาภสักการะหลวงปู่มั่นก็หายโยมมาแล้วยังไม่ค่อยหายทราบบ่ล่ะอามคุณนายเพิ่นอยากให้ถวายเป็นแบบใด
ถวาย
เป็นเวลาเป็นเวลาถ้าช่วงใดที่เพิ่นเฮ็ดกรรมฐานอยู่แต่ถ้าบางองค์เขาก็บ่ได้เข้ากรรมฐานนี่ล่ะอีกเวลาหนึ่งนอกจากเวลาฉันข้าวของเจ้าเวลาใดเวลาที่เพิ่นออกมากวดนี่เด้ดีบ่ตัวว่า
ดีครับ
กวดลั่นวัดลั่นวัดภาษาปฏิบัติกรรมฐานก็จะเป็นจังซั่นแต่ทั่วๆไปเพิ่นบ่ได้เข้ากรรมฐานนี่เวลาใดก็ได้อย่างแน่นอ่านนั่นกุนในเนี่ยบ่ขัดศรัทธามีหยังแซ่บๆมาถวายโลดแม่นบ่อามกุนใน
ครับ
บ่ขัดศรัทธาเนาะลุงเนาะ
บ่ขัดครับ
บ่มีปัญหา
ครับผม
<laughs> เออเอาเอาเอานั่งก็เลยตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปปฏิบัติธรรมที่ว่าตามที่กลับมา
ที่กลับมา
เพราะภาระธุระ
เพราะภาระธุระ
ในการบำเพ็ญ
ในการบำเพ็ญ
เรื่องส่วนตน
เรื่องส่วนตน
หมดภาระแล้ว
หมดภาระแล้ว
ต่อไป
ต่อไป
มีแต่เรื่องส่วนรวม
มีแต่เรื่องส่วนรวม
ในงานพระพุทธศาสนา
ในงานพระพุทธศาสนา
โอ้นั่งว่าแบบนี้ดีบ่ล่ะคุณนายดีบ่ล่ะอาม
ดีครับ
คนยังที่โจมตีนางอยู่บ่โจมตีบ่อามคุณนาย
บ่ครับ
ดีอยู่บ่ครับ
ยังมีอยู่อ้าวกลุ่มที่โจมตีเขาจะว่าเขาโจมตีเรื่องหยังหรอบัดนี้เขาเปลี่ยนเป้าได้บัดนี้อาว่าตามโจมตีนางว่า
โจมตีนางว่า
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
ที่นางพูดนี่
ที่นางพูดนี่
อวดว่าเจ้าของ
อวดว่าเจ้าของ
บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว
บรรลุว่าเป็นพระอรหันต์แล้ว
มันสิได้จังใด
มันสิได้จังใด
สัปดาห์เดียว
สัปดาห์เดียว
ก่อนนั้น
ก่อนนั้น
คนก็ไปหาหลายหลาย
คนก็ไปหาหลายหลาย
เออเอาอีกแล้วบัดนี้ เอ้ยมาอย่างไดล่ะ ได้ทัวร์ลงมางานนี่คุณนาย
ทัวร์ลง
เอาอีกแล้ว แต่ว่ากลุ่มที่บรรลุธรรมเพิ่นก็สินิ่งสงบ โอ้ ผู้ที่จะซอยเหลือนางได้ในเรื่องนี้คือผู้ใด คือผู้ใดล่ะอามคุณนาย
พระศาสดาครับผม
อ่าพระศาสดาถึงข้าวแสดงธรรม แสดงธรรมอันนี้อยู่เมืองราชคฤห์ถังสันหมองแสดงธรรมเนี่ยอยู่อยู่ไสอยู่วัดใดฮะวัดใดล่ะ อามวัดใดล่ะกุดนายได้บ่กุดนายวัดใดที่มีสวนไม้ไผ่วัดใดได้บ่อาม
เวฬุวันครับผม
อ่าอามลงว่าดูเวฬุวัน
เวฬุวัน
สวนไม้ไผ่
สวนไม้ไผ่
วัดแห่งแรก
วัดแห่งแรก
เมื่อถึงคราวแสดงธรรม
เมื่อถึงคราวแสดงธรรม
ให้ภิกษุ
ให้ภิกษุ
ภิกษุณี
ภิกษุณี
อุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกา
ฟังทั้งเมืองราชคฤห์
ฟังทั้งเมืองราชคฤห์
อ่าคุณนายบอกนำจึงตรัสรับรอง
จึงตรัสรับรอง
การกล่าวสนทนา
การกล่าวสนทนา
ของภิกษุณี
ของภิกษุณี
นามว่า
นามว่า
ธรรมทินนาเถรี
ธรรมทินนาเถรี
พูดถูกต้องแล้ว
พูดถูกต้องแล้ว
นางหมดจากกิเลสแล้ว
นางหมดจากกิเลสแล้ว
ต่อไป
ต่อไป
เพียงแต่
เพียงแต่
ช่วยงาน
ช่วยงาน
ส่วนรวม
ส่วนรวม
งานผู้อื่น
งานผู้อื่น
ภารกิจ
ภารกิจ
ส่วนตน
ส่วนตน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ยังเหลือแต่งานส่วนรวม
ยังเหลือแต่งานส่วนรวม
โอ้วันนี้สิหายความสงสัยอะไรยังบ่เนี่ย
หายนะครับ
เออต้องให้ผู้ใดรับรองคนไหน
พระศาสดา
เออเรื่องที่พระศาสดารับรองนี่ก็ถือว่าจบไปเลย ถ้าพระศาสดาบ่รับรองบ่ฮู้นี่สิหนักบ่งานเนี่ย
หนักครับผม
หนักแล้ว เพราะว่าคนบ่ฮู้ที่มักซีโบซีเวบ่เจ้าของว่า
ครับซีโบซีเวครับ
คำว่าซีโบซีเวนี่หมายความว่าไง <laughs> ฟังในอ่านเพิ่นนะฮะว่าเด้อเอาตัวทิพย์ตัวแดนแน่ถามเนาะ
ครับผม
คนบ่รู้ชอบจีนแต่ว่าซุมื้อนี้มีบ่
มี
ฮู้ได้จังไดว่ามีฮู้ได้จังไดว่าในโลกนี้
ครับเคยเห็นมาแล้ว
เคยเห็นมาแล้วประเภทว่าฉลาดแล้วลมเนาะ
ครับผม
เออช่วงนั้นพระอาจารย์เคยไปกรุงเทพไปลงทางอยู่กรุงเทพก็มีย้อนหยังทราบบ่ย้อนคนบ่ฮู้ทางซีโบซีเวเฮาหลงทางบ่งาน
รู้ครับ
เออหลงหลงก่อนก่อนจะมี จี พี เอส ตั้งแต่มี จี พี เอส ซุมื้อนี้ก็สิหลงบ่
ก็ลงนะครับ
ก็ใช้ได้เยอะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นหยังเขาว่าใช้ได้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือไว้ห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อหยัง ทราบบ่คุณนะ
บ่ทราบครับ
เอ้าตั้งแต่ จี พี เอส เสื้อหลายก็ได้ได้บ่ตัว
บ่ได้ครับ
มันเคยพาหลงทางมาแล้วลงคลองมาแล้วย้อนเสื้อหยัง นั่นแต่ทุกสิ่งตัวอย่างเฮาก็ต้องการบ่ตกตั้งต้นอยู่ในความไม่ประมาทเราเรื่องชาดกต่อจากเมื่อวานเนี่ยจะก่อน มื้อนี้ ช่วงบ่ายเฮ็ดกิจกรรมหยัง
อบรมบ่ครับ
เออ คุณนายทราบบ่แม่นหยัง
อบรมครับผม
ว่าจั่งซั้นบ่ เป็นโครงการพิเศษว่าตามโลก
เป็นโครง
การพิเศษ
เอ่อผู้ตรวจบัญชี
ผู้ตรวจบัญชี
สหกรณ์จังหวัดหนองคาย
สหกรณ์จังหวัดหนองคาย
ร่วมกับโรงเรียนพระธาตุวิทยา
ร่วมกับโรงเรียนพระธาตุวิทยา
และโรงเรียนหลวงพ่อดำวิทยา
และโรงเรียนหลวงพ่อดำวิทยา
ชุมชน
ชุมชน
บ้านโนนธาตุ
บ้านโนนธาตุ
ร่วมกัน
ร่วมกัน
จัดกิจกรรม
จัดกิจกรรม
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
ถวายพระพรชัย
ถวายพระพรชัย
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่สิบ
รัชกาลที่สิบ
เนื่องในวโรกาส
เนื่องในวโรกาส
ครบหกรอบ
ครบหกรอบ
เจ็ดสิบสองพรรษา
เจ็ดสิบสองพรรษา
เอ่อในรูปแบบของการออมการออมส่งเสริมการออมได้สมมติต้องขอบลา
ได้ครับ
เอ่อเฮ็ดเป็นอย่างวิธีออม
ได้แล้ว
เอ่อเฮ็ดวางได้เขียนได้รับรายจ่าย
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
เอ่อของวันเฮานี่เฮ็ดมาแต่โดนแล้วครับ เขียนได้รับรายจ่ายเข้าใจแม่นบ่
เข้าใจอยู่ครับ
เข้าใจลองมาลองเขียนเบิ่งเด้อ มันต้องเขียนบ่อยๆสมควรเฮ็ดเป็นบ่ตัว
สมควร
เอ่อถ้าเขียนเป็น ออมเป็นเป็นลักษณะหนึ่งของหัวใจของเศรษฐี อุกอากาสะรวยนักแลวางไหนคนไหน อยู่ข้อใด ได้บ่คนไหน
บ่ได้ครับ
เอาว่าตามถ้าออมเป็น
ถ้าออมเป็น
ใช้เป็น
ใช้เป็น
จะอยู่ในหัวใจของเศรษฐี
จะอยู่ในหัวใจของเศรษฐี
ข้อที่
ข้อที่
สอง
สอง
ว่าด้วย
ว่าด้วย
อารักขสัมปทา
อารักขสัมปทา
เอ่ออารักขสัมปทาแต่ว่ามีตัวนี้อย่างเดียวก็บ่ได้เด้ต้องมีให้ครบทั้งสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งแม่นหยังล่ะกฎนาย โอ้จำได้บ่ล่ะอาม หัวใจจะเลยข้อที่หนึ่งคือหยังลูก ได้บ่ ตามข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
อุทานะสัมปทา
อุทานะสัมปทา
ถึงพร้อมด้วยความหมั่นเพียร
ถึงพร้อมด้วยความหมั่นเพียร
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
อารักขสัมปทา
อารักขสัมปทา
รู้จักใช้เป็น
รู้จักใช้เป็น
ออมเป็น
ออมเป็น
ทรัพยากร
ทรัพยากร
ที่ตนเองหาได้มา
ที่ตนเองหาได้ว่า
สาม
สาม
กัลยาณมิตรตา
กัลยาณมิตรตา
พบคนดี
พบคนดี
เชื่อฟังนักปราชญ์
เชื่อฟังนักปราชญ์
เป็นต้น
เป็นต้น
และสี่
และสี่
สัมมาชีวิตา
สัมมาชีวิตา
เลี้ยงชีพ
เลี้ยงชีพ
ในทางที่ชอบ
ในทางที่ชอบ
หรือมีศีลห้า
หรือมีศีลห้า
ก็รวยได้
ก็รวยได้
เออมีศีลห้าก็รวยได้ อ้าวมื้อนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วเนาะอ่าคุณได้แล้วลงเนาะ
ครับผม
อ่าอวยพรท่านผู้ฟังผู้ชมทางบ้านลูกรัตนตยานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พระบรมสารีริกธาตุหลวงพ่อดำเป็นต้นคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์จงปกป้องคุ้มครองผู้ฟังผู้ชมรายการเสียงธรรมทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญนะชาลิตินะชาลิติชิตตังเมชิตตังเมขอให้ประสบชัยชนะเงินทองไหลมาเทมาขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนปรารถนาสิ่งอันใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอจงพลันสำเร็จขอจงพลันสำเร็จทุกประการทุกท่านด้วยเถิดมื้อนี้หมดเวลาแล้วขอเจริญพรสบายดี
สาธุ